นอกจากวิกฤตเศรษฐกิจแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนก็คือสภาพอากาศตอนนี้นะครับมีหลายพื้นที่ที่เจอกับฝนตกหนักสอดคล้องกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาที่ประกาศเตือนว่าไซโคลนอัสนีเนี่ยจะส่งผลทำให้ทุกภาคมีฝนตกมากขึ้นโดยเฉพาะภาคใต้จะมีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกัน ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ลุยน้ำท่วมสูงนะครับเอาเรือท้องแบนไปช่วยผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านหลังหนึ่งตำบลปริกอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาออกไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับหลังจากเกิดฝนตกมานานหลายวันทำให้น้ำในคลองอู่ตะเภาล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน สวนยางพาราสวนผลไม้ที่อยู่ตลอดแนวริมคลองอู่ตะเภาอย่างน้อย3หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลปริกมีระดับน้ำท่วมสูงเกือบ1เมตรจนกระทบกับการใช้ชีวิตของชาวบ้านกันนะครับ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ 9 พายุอัสนีบริเวณอ่าวเบงกอลโดยระบุว่าพายุไซโคลนกำลังแรงอัสนีบริเวณชายฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางมีความเร็วลมสูงสุดใกล้กับศูนย์กลางประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะขึ้นฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางช่วงวันที่ 10 ถึง 11 พฤษภาคมนี้โดยไม่ได้กระทบโดยตรงกับประเทศไทยนะครับแต่จะทำให้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยเนี่ยมีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะแบบนี้ทำให้ไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากที่ภาคใต้ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงนะครับคลื่นสูง 1-2 เมตรชาวเรือควรจะเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขณะที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งครับ